สวัสดีครับ เจอกันแล้วครับกับสุรไกร Light and Sound วันนี้ พอดีว่ามันจะมีงาน เล่นดนตรี folk song มาครับ ประมาณ3ชิ้นมีกีตาร์มีเบสมีกลองนะครับกลองไฟฟ้า ก็เลยพอดีว่าส่วนใหญ่ผมรับงานเฉพาะ คาราโอเกะคอม ตอนนี้ก็เลยพอรับงานพวกเสิร์ฟพวกนี้ก็ต้อง มาทำสายครับทำสายให้กับกีตาร์ให้กับ กลองไฟฟ้าครับ พวกเบสพวกนี้ครับ มาแบบกิดสายครับ อันนี้ก็ ดูสายกันครับ ยี่ห้อไดมอนด์ครับ ยี่ห้อไดมอนด์ครับ ซื้อมาจาก NPE ที่สาย5นะครับ มัดหนึ่ง60 เมตร 1,500 กว่าบาทนะครับ ส่วนลดแล้วนะครับลดแล้วนะครับ ถ้าซื้อเป็นเมตรเมตรละ32 บาท คุณภาพไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไง ก็ดูจากวัสดุที่ใช้ผลิตก็โอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่ ทุนน้อยครับ รับงานถูกๆ แต่มันไม่มีก็เลยต้องทำ หัวแจ็คโฟน ก็เก็บของเก่ามา ใช้ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ครับ เป็นใช้พวกที่ใช้สำหรับแยกลายครับ แยกลายคาราโอเกะครับ ไม่ได้ใช้เลย ตั้งแต่ทำมาก็ไม่ได้ใช้ก็เลย แปลงอุปกรณ์ก่อนครับ <laughs> ใช้ยืดหยุ่นกันก่อนครับ เพราะเราจะไม่มีตังค์ซื้อแล้วครับ แต่ว่าบัตรกี อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรครับ มีตะกั่วมีหัวแรงมี ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ60 เมตรครับ ปกติสาย กีตาร์สามารถเขาแนะนำไว้ที่6 เมตรนะครับ เพื่อไม่ให้มัน hum มาก อันนี้ผมจะใช้ที่10 เมตร เพราะ balance สายให้มันลงตัวนะครับ ถ้าเส้นละ6 เมตรก็ได้10 เส้น แต่ว่า พอดีอุปกรณ์เรามันน้อย ถ้าจะใช้ ต่อพ่วงกันมันก็ ไม่มีตัวต่อพ่วงครับ ก็เลยต้องลากเลย10 เมตรครับ เข้ามิกเซอร์เลยนะครับ ก็เลยต้องแบ่งว่า6 เส้น 6 เส้นนะครับ สายก็เป็น บวกลบแล้วมีซีลนะครับ มาบัดกรี เดี๋ยวมาวัดนี่ครับ10 เมตรครับ ไป6 เส้น60 เมตรนะครับ1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร 6 เมตร 7 เมตร 8 เมตร 9 เมตร 10 เมตรครับ มี10 เมตรนะครับ มันยาวแค่ไหนไม่รู้10 เมตรดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10 เมตรนะครับ ตัดเลย10 เมตรจริงๆก็เขาแนะนำไม่ใช้แค่6 เมตรนะครับแต่ ก็ลองดูพอดีผมมีอุปกรณ์DI box อยู่ครับกันจีกันทำอยู่แต่ก็ ลองดู คัตเตอร์ไปได้หมดกินเลย10 เมตรครับ เรารู้ว่า10 เมตรจะขนาดไหน10 เมตรนะครับ ดูนะครับจาก เอาตรงนี้แหละ นี่เลยครับท้ายกระบะเลยครับ10 เมตร นี่ครับ10 เมตรยาวขนาดไหนทางนี้ดีกว่ามีคนเดิน นี่ครับจากท้ายรถกระบะนี่ครับ ก็น่าจะเพียงพออยู่นะครับเส้นละ10 เมตร นี่ครับ ครับน่าจะได้อยู่ ก็คือเราจะลากบน BT มาหามิกลากลงท้ายมาหามิกก็ได้ครับ นี่ครับ ตรง10 เมตรครับ สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเรามาแบ่งกันครับ10 เมตร60ขดมาละ60ก็ได้6 เส้นครับ ตัดเลย10 เมตร เพราะว่ามันเป็นแจ็คโฟนนะครับที่มีแค่บวกกับลบครับ มีแค่บวกกับกาวนะครับ มันจะไม่มีบวกลบกาว มันก็เลย จะฮัม จริงๆก็กีตาร์ก็มีมาแค่นี้นะครับจริงๆมีบวกกับลบ มันมีแปลงจาก unbalance เป็น balance นะครับ สัญญาณนะครับ แปลงจาก unbalance เป็น balance จะช่วยลดการฮัมกันจีสัญญาณรบกวนจากรอบข้างของสาย ซื้อที่ NPE นะครับ 1,500 กว่าบาท ราคาจริงก็ 1,700 กว่าบาท ส่วนลด ถ้าซื้อเป็นเมตรเมตรละ32 บาท มันไม่มีก็เลยต้องซื้อ ก็ฝืนเอาครับ รับงานก็ถูกๆทำไป ของก็ เริ่ม พังกันบ้างแล้ว เป็นงานลอยกระทงนะครับ3 วันประจำการ ช่วงนี้ เงียบครับงานไม่ค่อยมี นี่นะ ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องสายเท่าไหร่แต่ที่เท่าที่ดูว่าก็คือบัตรกีเป็นแจ็คโฟนหัวท้าย ข้างหนึ่งเข้ากีตาร์ข้างหนึ่งเข้ามิกเซอร์นะครับ มันจะมีชิ้นหนึ่งคล้ายๆสายไม้นะครับ ข้างหนึ่งเข้ากีตาร์อีกข้างหนึ่งเข้ามิกเซอร์เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะต่อเป็น balance แต่สัญญาณก็ยังเป็น unbalance อยู่ ไม่แน่ใจว่ามันใช้กันได้ไหม แต่ตอนนี้วันนี้ผมจะต่อแบบ unbalance ครับก็คือ แจ็คโฟนนะครับ แจ็คโฟนแบบนี้ครับหัวแบบนี้หัวเดียวนะครับ มีทิป กาวครับไม่มีทิปกันนะครับเขาเรียกหัวอะไร10 เมตรดูซิว่า มันจะทำไหม แต่ถ้าสายยี่ห้อดีๆก็จะช่วยลดสัญญาณรบกวนได้เยอะนะครับ อันนี้ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ เมตรละ30 บาท ก็ ใช้ถูๆไถๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ ครับ มา ต่อกันครับหลังจากเมื่อวาน ลืมซื้อหัวมันมาหัวมันไม่พอครับ หัวแจ็คโฟนไม่พอก็เลย วันนี้ไปซื้อมาใหม่มัดกีครับ มาดูกันครับ นี่นะครับ สายนี้ เห็นไหมครับใกล้ๆ จากแจ็คโฟน เห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า ลองกล้องมัน นี่ขาสามอยู่นี่ ขาสองอยู่ไหนเอ่ย สอง ขาสอง ขาสาม ขาสอง โอ้
ยาลงมายัง
โอ้ย นี่ครับอุ้ยร้อน คัตเตอร์ก็บ่มี <laughs> โดนโดนทำครั้งหนึ่ง
มันไม่ติดหรอกคือไม่ดี เขาให้มา เก่งประจำมันนี่